มีครูอยู่ตรงนี้นะครับพาน้องๆออกไปใครรับแล้วพาออกไปพาออกไปน้องจะได้รับซองสีชมพูหนึ่งซอง เอาแล้วแล้วฟ้าเหมือนกันไหม อ๋อ มันจะมีสีฟ้ากับสีชมพูก็ราคาเท่ากัน อ๋อแยกจำหน่ายมีเกกับพัน แหมช่างหาทำ ก็เสร็จแล้วก็มารับกับหนูนาอีกหนึ่งซองเป็นซองสีชมพู นะครับ ก็หนูนาก็ก็มอบให้ด้วยให้หนึ่งซองแล้วอีกประมาณแปดร้อยกว่าท่านที่จะรับ ค่าขนมคนละสองร้อยเดี๋ยวก็จะอีกชุดอีกชุดหนึ่งและก็รับอุปกรณ์การ ถุงยางชีพไปด้วยอีกคนละหนึ่งถุงนะครับพวกเราทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาช่วยกันน้องๆนะครับอุ้มถุงออกไปเดี๋ยวน้องๆนักแสดงเดี๋ยวมารวมกันตรงนี้นะครับมาขอขอภาพส่งช่องเจ็ดหน่อยมา มารวมตรงนี้เลยไปกระพันไป
ในนี้คนที่นั่งอยู่ในนี้มีใครเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาไหมครับมีไหมครับน้องๆน้องๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ที่เป็นนักเรียนนะครับมีใครเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาไหมครับ
นี่น้องบิวนะเอ้า สองสาวนี่มาอีกแล้วครับน้องอ๋อมน้องปิ่นนี่
มีไหม
จ้าจ้านะครับ
ไม่มีนะโอเค
นี่น้องโดน น้องน้องโดนน้องโดน
สถานการณ์มันยาวอะไรเลยต่อไปเดี๋ยวภาพค่อยขอแบบ เพราะว่าถ่ายกันเยอะแยะอยู่แล้ว
ภาพเดี๋ยวรอขอนี่ห้องนี้
อัญชลีเชิญครับคุณแม่ ธนทรเชิญครับ
ให้มันสะท้อน
ท่านให้ธนทร คุณแม่เชิญครับน้องทัพทิม ถ่ายรูป
สวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านม่อมตี้บนนะครับตำบลม่อมตี้
น้องทับทิมมาแล
จังหวัด้กาญจนบุรี
วนะครับใครถามหาน้องทับทิมนะครับ
วันนี้วันคล้ายวันเกิดของท่านทีมที่
เออด้านหน้านี้สองร้อยใช่ไหมอาจารย์แจ็ค ใช่ไหม อ๋อร้อยเก้าสิบขาไปสิบใช่ไหมโอเคไม่ไปเดี๋ยวก็ว่ากัน ไม่อ่าผมไม่ต้องติ๊กนะ ผมไม่ต้องติ๊กจะจะให้ติ๊กไหม เขียนที่มือน้องนิดเดียว อ่างั้นติ๊กแล้วกันนะโอเคติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก
หายหายไปหลายวันตังค์ไปไหนด้วย
แยกกันบ้าง
เอาเข้าไปเข้าไป อืม เอาเอาเอา อะไรใคร เอาเอาจัดเลยครับ อ่ะแอนว่าไงแอนว่าไง
รับกระซองหนูนา
ทำไมมันย้อนแสงนะต้องมายืนตรงนู้น
นี่นี่
ย้อน
อนุบาลนะ
แสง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 ไม่ได้ อ่ะเหลือเหลือเหลือช่องให้เด็กออกหน่อยนะครับ ออกมาเลย ออกมาเลยลูกออกมาเลยลูก โอ้โหแสงมันสะท้อนเนี่ยมันสะท้อนอะไร โอเคอย่างนี้ได้ เดี๋ยวผมขอถอดฟิล์มแป๊บนึง ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวขอโทษนะครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ตรงที่แสงสะท้อนจากจากน่าจะจากจอมา นะครับนี่ครับนักแสดงแห่งโคลิเซียมนะครับน้องปิ่น น้องวีซ่านะครับน้องสตาร์น้องอ๋อมนะครับ น้องบิวนะครับ น้องบิวนะครับนี่ แล้วก็ไม่ได้เลยน้องบิวน้อง น้องณดลนะครับนี่ครับเรียบร้อยพี่ท็อปก็ให้น้องให้น้องๆแจกนะครับพี่ท็อปให้น้องๆแจกนะครับใครแจกก็เหมือนกันนะครับขอให้นารานะครับค่ายโคลิเซียมนะครับอินเตอร์กรุ๊ปโดยท่านพรวิมลมั่นฤทัยนะครับ เยอะครับเยอะเดี๋ยวผมขึ้นบนดีกว่า
วันนี้นะครับก็มี
ขึ้นบนดีกว่าขึ้นบนดีกว่า
คุณเคเยาวราชนะครับจิตอาสามาร่วมด้วยนะครับ เป็นจิตอาสาระดับชาติเลยนะ
ไม่รู้จัก
คุณเคเยาวราชนะครับขอบคุณ เอ่อตอนนี้เดี๋ยวเสร็จจากทุนการศึกษาแล้วนะครับก็ให้น้องๆทุกคนนะครับที่อยู่ด้านนอกนะครับที่ที่อยู่ในโรงเรียนนี้นะครับมารับ ถุงยางชีพแล้วก็ค่าขนมนะครับ คนละสองร้อยบาทนะครับแล้วก็ ขนมเอ๊ะตอนนี้ เอส แอนด์ พี อ่ะอยู่ไหนอ่ะหมงหมง
หมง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 หาย
หมงงอย
หมงงอย
เอส แอนด์ พี ส่งไม่ทัน เนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ย เดี๋ยวปีหน้าเราไม่สั่งแล้วเค้ก
นู่นนู่นเดี๋ยวนู่นยังไง เอส พี ยังไง
นั่นน่ะสิ
นี่ครับบรรยากาศนะครับมามอบนะฮะมอบ ทุนการศึกษาให้กับน้องๆนะครับ
เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า เราจะต้องมีการปลูกฝังนะครับสิ่งที่ดีๆให้กับพวกเขานะครับ
ไปยืนตรงนั้น มันไม่เห็นมุมแล้วดูพี่ท็อปดีกว่า
ผู้ใหญ่ในวันนี้คือคนแก่ในวันหน้า พร้อมที่จะถูกทอดทิ้ง
<laughs> เราไม่หนับหนุนไม่หนับหนุนไม่หนับหนุน
คนแก่ในวันนี้ คือผีในวันหน้า
เอาอีกแล้วเอาอะไรมาให้อีกแล้ว
ดีนะครับที่อากาศเย็นสบายนะครับก่อนเรามาเนี่ยฝนตกลงมาแล้วทีหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็โอเค อากาศจะร่มรื่น
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหเล่นคนเลย
อื้อหืออื้อหือ
สองคนเลย หาย
โอ้ย นี่ เฮ้ยนี่ครับมายากล อือหือ
เข้าจริงเลยมึงเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิง ยิงสลุดยิงสลุด ไอ้ดอกนั่นออกไม่พอนะมีมีมีหางออกมาด้วย ใครเห็นบ้างครับ เสียงหายเลยครับเสียงหายแล้วครับ
อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา
เสียงหายเหรอเสียงหายเหรอ อยู่ไหนอยู่บ้องตี้ครับบ้องตี้กาญจนบุรีครับ
อย่าเสวนาคนชั่ว อย่ามั่วอบายมุขอย่าชิงสุกก่อนหามอย่าพร่ามก่อนทำ อย่ารำก่อนเพลงอย่าข่มเหงผู้น้อยอย่าคอยแต่ประจบอย่าคบแต่เศรษฐี อย่าเอาดีเข้าตัวอย่าเอาชั่วให้คนอื่นอย่าฝ่าฝืนกฎระเบียบอย่าเอาเปรียบสังคม อย่าชื่นชมคนผิด อย่าคิดเอาแต่ได้อย่าใส่ร้ายคนดีอย่ากล่าววจีมุสาอย่านินทาพระเจ้าอย่าขาดเขาเมื่อมีทุกข์อย่าสุขจนลืมตัวอย่าเกรงกลัวงานหนัก
เข้ามาแก
อย่าพิทักษ์พาลชนอย่าลืมตนเมื่อมั่งมีนะครับ
อย่าลืมธัญญา
ขยัน
อันนี้เราพูดถึงสัจธรรมนะครับใน อย่าลืมตนเมื่อมั่งมีอย่างคุณบินอย่างพี่ไทยนี่นะฮะเมื่อก่อนนี่มาจากศูนย์เลยนะครับมาจากศูนย์
เดี๋ยวนี้ล่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ยังศูนย์ <laughs> มาจากศูนย์นะครับมาจากศูนย์จริงๆนะครับ ก็เนี่ยฮะก็รับอย่างเงี้ยจากคนที่เขามีนะครับเราก็พอมีแล้วเราก็ไม่ลืมนะครับเราไม่ลืมที่เรามาจากไหนเราไม่ลืมพระคุณที่ใครเคยมอบให้กับเรานะครับเราไม่ลืมพระคุณแต่ใคร เราไปทำอะไรให้ใครเราไม่เคย จำได้เลยนะครับว่าเราทำให้ใครบ้างแต่ใครทำให้เราเนี่ย เราไม่เคยลืมนะครับ
อย่าคบคนพาลอย่าจามตอนกินข้าว
โดนตัวไหนมาเนี่ย ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์คุณครูนะครับที่โรงเรียนบ้องตี้แห่งนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับท่าน
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับขอชื่นชมนะครับผู้อำนวยการโรงเรียน สั่งสอนแล้วก็อบรมเด็กนักเรียนนะครับให้มีคุณภาพนะครับจริงๆนะฮะเด็กนักเรียนทุกคนนะครับดูแล้วด้วยความประพฤติด้วยการปฏิบัติตัวหรือว่า
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้าครับ
มีสัมมาคารวะนะครับให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเวลาเดินผ่านเดินอะไรก้มศีรษะมีการไหว้มีการนอบน้อมนะครับนี่ถือว่า โรงเรียนบ้านนอกนะครับออกมาห่างไกลความเจริญ แล้วก็ชื่อบ้องตี้ด้วยนะครับผมก็ถือว่า เป็นโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จนะครับในการสั่งสอนดูแลลูกศิษย์ลูกหา นะครับขอชื่นชมท่านผู้อำนวยการและชื่นชม ครูบาอาจารย์ทุกๆคนนะครับ
ชายผ่านเรื่อง
จริงๆแล้วปีนี้มีคนถามว่าทำไมไม่มีชุดเสื้อผ้าเด็กนักเรียน ก็ทางโรงเรียนบอกว่า บางครั้งโรงเรียนเนี่ย
ไอ้
เราจะค่อยไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็
ยิ้มพี่ยอดไปไหนวะไอ้ยิ้มสายเนี่ย
ใส่แล้วคือบางทีป หนึ่งป สองป สามป สี่ก็จะคนละอย่างกันนะครับก็เลยตัดปัญหาว่าโอเคจากเสื้อผ้าเราไม่ให้ไม่มีก็เป็นผ้าห่มนะครับเป็นผ้าห่ม เป็นผ้าห่มกันไป นะครับน้องจ๋าทุนการศึกษาเนี่ยอยู่ในซองนะคนละหมื่นบาทนะไปดูด้วยนะครับ ไม่เหลือแล้วล่ะ รับมาซองแบนอย่างนี้ไม่เหลือแล้วล่ะ เหลือแต่ทุนขนมแล้วแหละ การศึกษาเอาไว้ก่อน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี นะไม่ว่าจะเป็นคุณวรรณานะครับจากเจแปน ทุกปีนะครับก็ได้นำปัจจัยเข้าของต่างๆมามอบให้กับน้องๆปีที่แล้วก็ยังไปที่จังหวัดระนองนะครับ จังหวัดระนองสนุกสนานกันมากเป็นบ้านของคุณแม่เปิ้ลนะครับพี่เปิ้ล ธัญธรแล้วก็น้องทัพทิมอัญญลิน
เททูนอีกแล้ว
เอ่อน้องๆครับในซองนะมันมีสตางค์ด้วยนะน้องๆมันมีลอตเตอรี่ของพี่เขมรอยู่ด้านนู้นนะน้องๆนะ
ขยัน ขยันทำคอนเทนต์ ขยันทำคอนเทนต์จริงๆชอบทางชอบรังแกน้องครับชอบรังแกน้อง
ห้าร้อยห้าสิบน้องยังเหลือเงินอีกประมาณห้าร้อยนะ
น่าสงสารครับถูกกระทำนะถูกพี่ไทยแกล้งตลอด
ลอตเตอรี่นะ ชุดละห้าร้อยห้าสิบน้องยังมีเงินเหลืออยู่ห้าร้อยห้าสิบ เอาสิห้าร้อยห้าสิบได้ตั้งสามสิบล้านนะน้อง ดูเอาแล้วกัน
ขอบคุณน้องๆอาสาสมัครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดเฉพาะกิจ
มาฮะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนบล็อก
เฉพาะเฉพาะกิจนะครับของทางเหนือ
อ่ะ พูดถึงก็มาเลย
แล้วก็
นี่
ขอบคุณทาง
พิเศษแท้
เอ้น้องบิว
จุดทวีวัฒนานะครับจุดทวีวัฒนา นำโดยวัฒนาศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม มากันหมดนะฮะขอบคุณมากๆที่ได้มาช่วยตั้งแต่เมื่อวานนะฮะมาตั้งแต่เมื่อวานนี้เลยนะครับแล้วเมื่อก่อนที่เราจะเข้ากันมานะครับมีจุดเดียวจุดทวี ขนของลงขนของลง ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการมีน้ำใจช่วยเหลือ ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประชาชนนะครับ อันนี้คือนักเรียนชั้นม สาม นะครับม สาม ที่นี่ตัวจะใหญ่มาก
เดี๋ยวใครที่รับทุนน่ะมาหาพี่ด้วยนะ
ทำไมครับ
เราเราทดสอบปัญญานิดนึงว่าเรียนเก่งจริงหรือเปล่า
เอ้ย
อ่าเขาบอกว่าเรียนเก่งไง
บางทีเรียนหนังสือไม่เก่งก็ได้รับทุนได้ สมัยเสียงมันอื้ออ้าอื้ออ้าตลอดเลย
ไม่เขาดีมันเก็บหมด ขอบคุณนักข่าวนะครับจากสปริงสปริงนิวทุกช่องนะครับคุณต้นประการ นะครับเมื่อกี้ก็จะไปกับเรามาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมเหตุอะไรต่างๆนะครับ ข่าวต่างๆนะครับที่เราได้ออกอากงอากาศเห็นให้พี่น้องประชาชนว่าคุณเรียนคุณต้นนะครับคุณต้น เพราะว่าตอนนี้เท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่ ร้อยเก้าเก้าอ๋อเมื่อกี้บอกร้อยเก้าสิบแสดงว่าขาดอยู่หนึ่งคนประมาณหนึ่งคน อ๋องั้นงั้นให้โดนไปโดนนะโดนก็เรียนเก่ง ให้นะโดนเลย เอาปิ่นยาวเหรอ ปิ่นเขาก็เรียนเก่งนะ เรียนเต้นรำ
ขาดอีกกี่คนครับอาจารย์ครับเช็คให้หน่อยครับ หลับอยู่นะฮะหลับอยู่หน้าตารู้ว่าหลับ แต่ก็กลับมาได้ ตอนแรกหลับแต่กลับมาได้นะครับ
เอาต่อไปอาจารย์แจ็คยังไงต่อ มอบของเอา ฮะ เอาเด็กอนุบาลก่อน เดี๋ยวเด็กอนุบาลมารับของก่อนนะพวกเราต้องช่วยกันทุกคนนะครับ ต้องมีถุงแล้วก็ใส่ผ้าห่มใส่นู่นใส่นี่ไป
โอเค โอเคเพราะลูกปิดปิดเอาขอบคุณมากนี่
นะ อนุบาลมาก่อน แล้วสตังค์ที่จะมอบสองร้อยที่ไหน มอบสตังค์ก่อน มอบสตังค์แล้วก็ไปเอาถุง แล้วก็เอาสตังค์ใส่ไปในถุง
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเด็กจะถือจะหาย
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอ่า
เอาพวกเราเราแยกมาตรงนี้เลยช่วยน้องๆยังไงน้องยกไม่ไหวหรอก
ไม่หายหรอกหายก็อยู่กับอาจารย์นั่นแหละ
ดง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 เขินดงเขินดงเขินนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามอบเงินให้เด็กๆอนุบาลก่อนครับ
นี่ครับเส้นสีคิ้วนะครับนี่รถรถพยาบาลนำหน้าคนนี้ขับนะครับนี
ทำไม่อ่ะ
นะนะครับ นี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
หล่อสปอร์ตใจดีต้องโด่งครับโด่งนี่ครับอ่า
เอาไม่เยอะไงอันนี้ไม่ใช่พวกเรา น้องๆแล้วนะมีไอศครีมทานด้วยนะไปแล้วไอศครีม
อ่าน้องๆพร้อมไปแล้วเดินไปเลย
ท่านประธานมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับท่านประธานมูลที่อยู่ท่านดรรัตนาสมสกุลรุ่งเรืองนะครับวันนี้ นะครับท่านประธานนะครับเอา
อ่ามาแล้วนะพวกเรา
นะครับถุงยังชีพนะครับแล้วก็
น้องมาแล้ว
อุปกรณ์การเรียนมามอบนะครับ
น้องๆอาสานะช่วยด้วยนะฮะช่วยช่วยช่วยด้วย
ไหนสตังค์ใครแจกสองร้อยเร็ว ตรงนี้ใคร ไม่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 เดี๋ยวดิน้องๆอย่าเพิ่งเอาเอาเอาถุงเอาอันนี้ออกก่อนเดี๋ยวให้ประธานเขาไปแจกหลบหลบตรงนั้นหลบเลยโอเคหลบเลยประธานก็ยืนแจก อ่ะเอาน้องไปแล้วสตังค์ไหนสองร้อย เดี๋ยวรอตังค์ก่อน อ่า อ่าหนูนา จากนั้นเราอ่ะพี่พรอ่ะ พี่พรเดี๋ยวแจกสตังค์เลยนะอ้าว มายืนกอดอกเพื่ออะไรพี่จ๋า อ่า อะไรนะ ใช่ฮะต้องเอาเดี๋ยวน้องเอาถุงเสร็จปุ๊บเอาสตังค์ใส่ในถุง
ความพิมลมั่นฤทัย
สองร้อยนั่นแหละแล้วก็ไปรับผ้าห่มเดี๋ยวพี่ก็จะพารับผ้าห่มรับของไปเรื่อยๆเลย
พร้อมนั่น
อ่าโอเค
รับตังค์รับตังค์เลย
หนึ่งซองต่อหนึ่งถุงไป กระดำแรก
ไปนะครับไปแล้วครับพี่ๆนะครับฝาไปเลยจับมือเลยครับจับมือน้องๆนะครับนะครับนี่คือขอโทษนะครับโทษครับโทษ
อ่าคราวนี้ก็พาน้องมาเลยรับผ้าห่ม
ไปเลยนะครับ
เดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับก็ย้อนกลับมาเหมือนเดิมนะครับย้อนกลับมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้องๆมีเยอะ
น้องน้อยวันนี้ประมาณแปดร้อยกว่าคนเกือบหกครั้งนะ
ไปกันต่อ ไปนะครับนี่พี่ๆใจดี
พอเสร็จประมาณห้าโมง
ตั้งแต่นะครับท่านพรพิมลมั่นฤทัยนะครับเป็นผู้มอบ
น้องเมื่อกี้ได้ตังค์แล้วมาซื้อลอตเตอรี่เลย
นะครับ เงินนะครับแล้วก็ท่าน
ผมว่าไม่ได้
ท่านประธานมูลที่ร่วมกตัญญูมอบถุงให้นะครับคุณ หนูนานะครับมอบผ้าห่มนะ
ให้แก่น้องเอ๊ะครับ
แล้วแก้ขาแก้ข่าวนะครับตั๊กบงกชหน้าเหมือนนะครับหน้าเหมือนคุณหนูนาครับไม่ใช่คุณหนูนาหน้าเหมือนตั๊กบงกช
ระหว่างนี้เราเดินน้องก่อนนะ
<laughs> พี่หนูนาใจดีอ่ะนี่นะครับนี่กับพี่หุยพี่หุยพี่หุยนะครับดีนะครับพี่หุยอ่านะครับ แม่เดือนแม่เดือนนี่ แม่เดือนอันนี้อันนี้แม่เดือนนะอันนี้พี่เปิ้ลนะ <laughs> น้องทับทิมนะนี่เดี๋ยวผมพาไปดูเลย โทษลูกโทษ ไอพี่พี่แสงพี่แสงพี่แสงรอเด็กด้วยรอน้องด้วยเออ อ่านี่ครับแล้วก็น้องณดลณดลนี่น้องณดลครับผมนี่น้องณดล
อ่าวันนี้บรรยากาศกำลังดีเดี๋ยวฟังคุณเอกพันธ์ร้องเพลง
อ่าครับผม นี่ทีมของเราครับทีม เจ็ดสาวพินิหารนะครับแม่หนึ่งนะเจรัต นี่ครับน้องอ๋อมน้องอ๋อมเจ็ดสาวพินิหารนี่ น้องอ๋อมน้องอ๋อมเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
ลูกดูด้วยนะพี่ๆเขาเออเวลาดูดูสตางค์พี่ๆด้วยหนูน้อยนะ
คนนี้ คนนี้สวยจริงคนนี้สวยจริงนี่น้องอ๋อมน้องอ๋อมนี่สวยจริงนะ
พี่ๆเขาอะ
ฝากติดตามด้วยครับน้องอ๋อมน้องอ๋อมนะเข้าไปที่
ระวังนะลูกนะพวกนี้ชอบฉวยโอกาส
ติ๊กต็อก นะครับฝากกดติดตามน้องอ๋อมด้วยนะครับ
โดยเฉพาะคนชื่อต้นคนชื่อนิ่ม
ไลฟ์บ่อยไลฟ์บ่อยนะไลฟ์บ่อยน่ารักนะครับไลฟ์บ่อยนี่นะครับ
คนชื่ออุ้ยไม่มีไม่มี
นี่น้องปิ่นอีกคน คนนี้ร้องเพลงเก่งคนนี้ร้องเพลงเก่ง คนนี้ร้องเพลงเก่งมากนะร้องดีร้องดีแต่ไม่ร้องดีกว่านะ <laughs> <laughs> นี่น้องสไตล์คนนี่ที่คู่กันอันนี้อันนี้ น้องร้องพี่เต้นอันนี้น้องร้องพี่เต้นน้องสตาร์นี่ เอาละเอาเอา นี่ วีซ่าวีซ่า เอาผ่านอยู่มั้ย นี่ พระเอกพระเอกพระเอกพยัคฆ์น้อยตัวจริงวิวนะไอ้นั่นตัวปลอมไอ้แปะตัวปลอม เขาโยกเลยครับโยกเลยครับนี่ครับ ครับนี่อ่านี่อาสาของเรานะอาสาอาสาสาวสวยของเรานี่ มาดูพี่ท็อป เอ้าเฮ้ย อันนี้ใครเนี่ยอันนี้ใครน้องนาโดย นี่ครับเพิ่งผ่านวันเกิดไปน้องเฟิร์สครับหลานพี่ท็อปนะนี่ครับ ลูกพี่เกดครับลูกพี่เกด
มาเป็นเวลาช้านานบอกกล่าวให้เขารู้กันอาชีพของฉันก็คือชาว
น้องอ๋อมน้องอ๋อมหนึ่งสเต็ป
แจกไปด้วยเต้นไปด้วยนะครับแจกไปด้วยเต้นไปด้วย
น้องอ๋อมน้องอ๋อมนะน้องอ๋อมเน่
เรียนจบ งานขุดดินเผาถ่านอยู่ทางบ้านเรา ยามที่นอนริดอนก่อนเขาเข้าป่าเสียเหล่าเขาไปแบกปู
แจกความสุขครับแจกความสุขกับน้องๆนะครับบ้องตี้กาญจะกาญจนบุรีนะ
จังหวัด เพลงดันบ้านกำลังบานกับเสียงปืนตกเย็นค่ำลงกลางคืนกลับบ้านแบกปืนเอาไปไว้สุมไฟ อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีน้ำบ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยไม่พลอยไม่ไกลถ้าหากว่าคุณสงสัยก็พาไปดูอยู่บ้านกำนัน วิทยาได้รับความภูมิใจ ทำจนร่างกายทั้งมือไม้ดำด้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนมานะมาเป็นเวลาช้างนานบอกกล่าวให้เขารู้กัน
ยาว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  ตายเลยยี่ยาวตายเลยยาวตาย ต่อเลยครับลูกพี่
การ
เด็กบังเด็กบังเด็กบัง
อะไร
เดี๋ยวมาฟังต่อเลยนะครับ
พูดพูดแล้วก็ไป
เด็กปั๊ม
เอ้า สามสามสิบพี่สามสิบปี เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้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 สาวระนอง
นี่ แล้วเราว่าไง เอ้า ไปจากอีสานหลายปี
อีสานหลายปีเข้ามาอยู่กรุงศรี
เฮ้เฮ้
ที่ไรเริ่มฟ้าทำงานแลกกับเงินเลี้ยงชีวาบริการเพิ่มพลังให้รถลาคนเขาขานนามว่าเป็นเด็กปั๊มน้ำมัน ตื่นแต่เช้าเพราะกลัวไม่ทัน ถ้าตื่นสายเราคงรู้กันค่าแรงหน้างานมันสำคัญจริงเออแตรรถบีบรีบลุกรถราเป็นความลำบากที่คอยต้องเจอ เช้าจนดึกเงียบเย็นเซอ โอ้ละเนอ คอยมันง่วงนอน
อย่าเต้นด้วย
แต่งโตก็บ่แม่นสำอางคอยบ่มีสตางค์
เฮ้เฮ้
จะได้ใส่ก็ม้อยชุดงามงามให้ขาวนางและถูกนอนผู้ชนผู้กลัวผู้เว้าวอนคอยยังนอนอ่อนวอนและคอยมันต่างจน จะมีใครมาสนใจเรา ผู้อับเฉาเราต้องจำทนเก็บดวงใจจน